ทุกคนครับ ตอนนี้เราสามารถตัดสูทได้ด้วยระบบ AI จาก suitcube ใช้เพียงมือถือไม่ต้องใช้สายวัดเป็นยังไง ไปดูกันครับ ช่วงนี้นะครับผมอินกับการแต่งตัวแนวแบบ classic menswear เนี้ยบๆหน่อยแบบอะไรที่มันดู classy หน่อยได้ใส่สูทมากขึ้น แล้วตอนนี้ทาง suitcube เนี่ยเขามีระบบตัดสูทด้วย AI ใช้แค่มือถือแบบเนี้ยวัดตัวปุ๊บรอสูทส่งมาที่บ้าน วันนี้นะครับเราจะมา unbox กันว่าสูทจาก suitcube เนี่ยมันจะเป๊ะไหมเพราะว่าการใส่สูทมันต้องฟิตที่พอดีนะครับผมก็เลยจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับว่าการใส่สูทที่พอดีฟิตที่พอดีมันต้องเป็นประมาณไหนแล้วเราจะได้วัดจากสูทที่เราได้มาด้วยว่ามันมาพอดีไหม การปรับแก้ขนาดสูท ถุงใส่ชุดสูทนะครับ ความพอดีของสูทเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราจะเลือกชุดสูทมาใส่ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะมีแบบสูทราคาแพง แต่ฟิตไม่พอดีมันก็ทำให้เราใส่ออกมาแล้วดูไม่เท่ไม่ดูดีนั่นเอง วันนี้เรามาลองดูกับสูทที่ผมเพิ่งแกะออกมาจากกล่องเลย ก็เป็นของ suitcube มาดูเรื่องของไหล่ก่อนเลยครับ ของผมเนี่ยถือว่าพอดีมาก ถ้าคนที่ไม่พอดีเนี่ยมันจะเข้ามาเกินหัวไหล่ที่จริงของเรานะครับ คนที่ oversize หรือใหญ่เกินไปเนี่ยมันจะยื่นออกไปแบบนี้ปุ๊บแล้วมันจะเว้าเข้ามาแบบนี้นะครับ จะสังเกตได้ง่ายมากเลยถ้าไหล่ที่ไม่พอดี ส่วนรูด้านในเนี่ยมันจะมีช่องให้เราลอดมือเข้าไปได้ ไม่โค้งแบบบวมๆพองๆแบบนี้คือ oversize หรือว่าแนบรัดตัวเราจนเกินไปเนี่ยด้านหลังนะครับเห็นไหมครับหลังของผมเนี่ยมันจะรัดพอดีเลยตามแนวหลังของเราแล้วเราสามารถยืดได้โดยที่มันไม่รัดจนเกิน มันแนบกับหลังเราเลย แล้วก็ไม่มีรอยผ้าเหลือ แต่ว่ามันมีแค่เป็นรอยยับผมแกะออกมาจากกล่องนะครับแบบนี้คือเป็นสูทที่พอดีนะแขนเสื้อเนี่ยผมคิดว่าถ้าจะพอดีเนี่ยมันน่าจะประมาณครึ่งนิ้วจากข้อมือของเรานะครับเพราะว่าเมื่อเรายกขึ้นมาดูนาฬิกาเนี่ยจะพอดีแบบนี้จะเห็นเสื้อตัวด้านในที่เราใส่เนี่ยแลบออกมาแบบพอดีเลย ความยาวของสูททางที่ดีผมคิดว่าควรจะปิดก้นนะครับบางคนอาจจะถนัดแบบครึ่งก้นผมว่าแบบปิดพอดีก้นเนี่ยมันจะสวยและดูคลาสสิกกว่านะครับที่ผมเลือกมาตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นสูท double breast 6กระดุมนะครับมีลายที่ตัวเนื้อผ้าอันนี้ชอบมากเป็นทางการหน่อย formal หน่อย ด้านหลังเนี่ยมันจะมีการผ่าทำให้เวลาเรานั่งเนี่ยมันจะไม่ยับนะครับมันจะมีแบบ single vent no vent double vent นะครับก็แล้วแต่ว่าจะชอบกันแบบไหนนะครับ ทุกคนที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้นะครับผมแนะนำให้ซื้อสูทตัวแรกเป็น Single Breast นะครับ Single Breast เนี่ยมันใส่ง่ายในหลายโอกาสเลย แนะนำเป็นสี Navy Blue ซึ่งมันแบบ match กับได้กับทุกชุดเลยนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสูทตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ผมแนะนำว่าอาจจะเป็นสูทที่เหมาะกับสภาพอากาศ หรือว่าแฟชั่นที่เราอินในตอนนี้นั่นเอง
เช่นหน้าหนาวแบบนี้นะครับเราอาจจะเลือกเป็นแบบผ้าวูผ้าขนสัตว์นะครับให้ความอบอุ่นด้วยแล้วก็ได้สไตล์ที่เท่ด้วยนะครับ ในส่วนของหน้าร้อนเราอาจจะเลือกเป็นผ้าฝ้ายผ้าลินิน ก็ให้ลุคที่ดูแบบ smart casual ดูดีครับ
ทางสากลนะครับเขาจะไม่ติดกระดุมเม็ดล่างเวลาเราใส่สูทนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราจะไม่ทำกันนะครับผมถ้าเป็น single breast เนี่ยเราจะติดกระดุมเม็ดบน แล้วเม็ดล่างเราก็ปล่อย แต่ double breast เนี่ยเราจะติดกระดุมตัวหลักของเราที่มันซ่อนอยู่ด้านใน ติดตัวนี้แล้วเราก็จะติดกระดุมเม็ดบนแบบนี้นะครับ เม็ดล่างเราก็จะไม่ไกล ส่วนเวลาเรานั่งเนี่ยถ้าเป็น single breast เขาก็จะปลดกระดุมหมดเลย แต่ว่าถ้าเราใส่ double breast เนี่ยเราเลือกที่จะไม่ปลดก็ได้ครับผม ก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่เรายังไม่รู้กันนะครับ ก็คือเวลาเราแยกเสื้อออกมาแบบนี้ เช่นผมเปลี่ยนไปใส่กางเกงยีนเนี่ยชุดเนี้ยจะไม่เรียกว่าสูทละ ตัวนี้ก็จะเป็นแจ็คเก็ตเป็น blazer ตัวหนึ่ง เพราะว่าการที่เราใส่สูทเนี่ยหมายความว่าผ้าของกางเกงเนี่ยหรือว่าผ้าของเสื้อเนี่ยมันจะเป็นผ้าชนิดเดียวกัน ผ้าลายเดียวกัน กระดุมแบบเดียวกัน แบบนี้ถึงจะเรียกว่าชุดสูทนะครับ แต่ถ้าเกิดเราแยกออกมาใส่กับกางเกงยีน เสื้อตัวนี้จะเป็น blazer เป็นแจ็คเก็ตตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ ถึงว่าเราจะใส่กางเกงสีเทาเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าลายผ้าไม่เหมือนกัน เฉดสีไม่เหมือนกัน กระดุม detail มาเนี่ยไม่เหมือนกัน มันก็ไม่ได้เรียกว่าสูทนะครับ ยังมีหนึ่งตัวเลือกนะครับที่ทำให้เราแต่งตัวในชุดสูทเนี่ยได้สนุกมากขึ้นก็คือการเลือกสีถุงเท้าครับ การที่เราเลือกสีถุงเท้าให้มันสีเป็นแบบฉูดฉาด colorful มากขึ้นเนี่ยมันทำให้ชุดของเราเนี่ยดู casual ขึ้นทันทีครับ อาจจะเลือกเป็นคู่สีก็ได้ เช่นใส่สูทสีเขียว ถุงเท้า สีแดงดูไม่กัดตากันด้วย เพราะสีมันลงตัวกันพอดี ด้วยระบบ AI ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีที่เราตัดสูทโดยที่เราไม่ต้องไปถึงร้านเนี่ยถือว่าทำออกมาได้พอดีฟิตพอดีตัวผมมากเลยนะครับ ก็ใครที่อยากจะลองตัดสูทแบบsuitcube ก็คือใช้ระบบ AI ไม่ต้องออกจากบ้านเลยเนี่ยก็สามารถมีสูทได้ แต่ยังมีกังวลว่าถ้าตัดมาแล้วไม่พอดีจะทำยังไงนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าsuitcube เนี่ยเขาสามารถให้เราเนี่ยส่งคืนไปแก้ หรือไปแก้ที่สาขา หรือว่าจะมีช่างประจำของเราเนี่ยแล้วเราไปแก้แล้วก็ให้suitcube ออกค่าใช้จ่ายให้ก็ได้นะครับผม ใครที่ยังไม่มีสูทตัวแรกนะครับ ผมว่าsuitcube คือเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ใช้ได้เลยนะครับ ราคาเนี่ยมันไม่แพงจนเกินไปคุณภาพที่ได้เนี่ยคือดีเลย ตัวนี้เป็นวู 50% เลยนะครับ work ใส่สบายนะครับ ใครที่อยากจะรู้จักกันมากขึ้น สามารถไปเจอกันได้ที่ใน IG Gunzets นะครับ GUNZETS ไว้เจอกันต่อในคลิปต่อๆไปนะ
Doesn't mean anything bad.
ครับขอบคุณทุก
It just
คนที่เข้ามาดูนะครับ
You're
ขอบคุณครับ
You're one of a kind.
One of a kind. One of a kind.